ง ที่ป่ารอยต่อภาคอีสานและภาคเหนือ ในสมัยก่อนเป็นเส้นทางที่คนทั่วไปไม่แม้แต่จะย่างกายเข้าไปใกล้ เพราะต่างก็รู้กันดีถึงกิตติศัพท์ความดุร้ายของเสือในแถบนั้นเป็นอย่างดี ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้ว แต่สำหรับภิกษุหนุ่มที่ปวารณาตัวถวายแด่พระพุทธศาสนาแล้ว ไม่หวั่นกลัวต่อภัยอันตรายใดๆจากเสือ หากว่าต้องสละกายสังขาร ก็คงจะเป็นจากกรรมเวรที่กระทำกันมา ถือซะว่าชดใช้หนี้กรรมกันไป จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ไม่มีติดค้างกันอีกในชาติต่อไป แต่หากว่ามีบุญวาสนา ก็จะช่วยดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ และช่วยเผยแผ่ไปได้กว้างไกลไพศาลยิ่งขึ้น ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย อันตรายใดๆไม่สามารถมาแผ่วพานได้เลย สามารถผ่านไปมาในป่าแห่งนี้เหมือนกับครูบาอาจารย์หลายท่าน ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในอดีต แต่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่สละร่างกายสังขารบางท่าน ก็ยังไม่พ้นบ่วงกรรมเลยเสียทีเดียว รูปกายก็ยังถูกเสือร้ายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้าขย่ำตายนำมาแฝงเป็นเครื่องมือต่ออีก ในการหลอกล่อเหยื่อให้มาหลงกล และจับกินได้ง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ที่สำคัญ เหยื่อก็เป็นภิกษุพระธุดงค์อีกหลายราย ที่ถึงคราวต้องมาละสังขารทิ้งชีวิตไว้เสียที่นี่ จนต่อมามีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ได้ธุดงค์มาทางอีสานตอนกลาง ผ่านเข้าไปป่าแห่งนี้เพื่อจะขึ้นเหนือและต่อไปยังพม่า ต้องมาหยุดปรากฏอยู่ชายป่าคืนหนึ่ง หลังจากที่ออกมารับบิณฑบาตจากชาวไร่ชาวนาแถวนั้น ที่มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน และฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออกธุดงค์เข้าป่าไปเหมือนกับพระภิกษุรูปอื่นๆก่อนหน้านั้น ที่เคยบอกไว้กับชาวบ้านที่ใส่บาตรว่า เมื่อจาริกบุญไปตามที่หมายดังใจไว้แล้ว ก็จะธุดงค์กลับมาทางป่าแห่งนี้เช่นเดิม แต่ก็มีเพียงไม่กี่รูปที่กลับมาได้ นอกนั้นก็หายลับไป เข้าใจว่าคงถูกเสือในป่าแห่งนี้ทำร้ายจนมรณภาพทั้งหมด เพราะเคยได้ยินมาจากพระธุดงค์ที่กลับมา ได้เทศนาเป็นนิทานธรรมให้ฟังหลายรูป โดยไม่บอกตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะกรรมใครก็กรรมมัน ไม่มีใครจะรอดพ้นบ่วงกรรมของตนเองไปได้ พระภิกษุหนุ่มกิริยาสำรวมน่าเลื่อมใส บวชเรียนมาตั้งแต่ยังเล็กกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอีสาน ฝึกกายฝึกจิตมาเป็นอย่างดี ไม่หวั่นไหวใดๆกับเสียงเล่าลือของป่าแห่งนี้ ทั้งที่เคยได้สดับรับฟังมาจากพระอาจารย์บ้างแล้ว รวมกระทั่งชาวบ้านที่ใส่บาตรนอกชายป่า เพราะเห็นว่ายังเป็นภิกษุหนุ่มน้อย อาจจะด้อยประสบการณ์ จนพลาดพลั้งอาจจะพาตัวเองมาสิ้นชีพเสียในป่าแห่งนี้ซะเปล่าๆ แต่อาจไม่มีใครรู้ว่าพระภิกษุหนุ่มรูปนี้หาใช่ธรรมดาไม่ เพราะเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์ที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง มีวิชาอาคมและญาณขั้นสูงพอสมควร ที่เรียนรู้สั่งสมมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ป่าแห่งนี้มีความวิเวกเป็นที่ถูกใจของพระธุดงค์ทั่วไป ที่แสวงหาความสงบเป็นที่สุด แต่กลับแฝงไปด้วยความลึกลับและน่ากลัวของสัตว์ร้าย โดยเฉพาะเจ้าถิ่นอย่างเสือที่ไม่ธรรมดาอย่างเสือทั่วไปตามป่า หากแต่ว่าเป็นเสือสมิง แถมเป็นเสือสมิงที่ไม่ธรรมดากว่าทุกๆที่ เพราะเหยื่อทุกรายนั้นเป็นพระภิกษุผู้ทรงสมาธิ ฝึกจิตฝึกตนมาพอสมควรทุกรูป เสือสมิงพวกนี้จึงมีฤทธิ์กว่าเสือสมิงทั่วไปมาก หลังจากภิกษุหนุ่มมาหยุดอยู่กลางป่า มองหาที่เหมาะๆสำหรับปักกลด ก็กำหนดจิตลงณที่แห่งนั้นทันที ด้วยการบริกรรมลงอาคมป้องกันสิ่งชั่วร้ายไว้รอบๆ ตลอดเส้นทางที่ท่านธุดงค์ย่ำเท้าเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงสิ่งที่เฝ้ามองอยู่ จิตและจิตคงจะสัมผัสกันได้มากกว่าตาเนื้อ ว่าภิกษุหนุ่มรูปนี้คงจะไม่เหมือนกับพระธุดงค์หลายรูปที่ตกเป็นเหยื่อ จึงได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ ไม่กล้าที่จะโผล่ออกมาซึ่งซึ่งหน้า เสียงร้องของสัตว์ที่เจื่อยแจ้วมาตลอดทาง ก็เริ่มจะเงียบหายไปในช่วงเย็นๆ ขณะที่พระภิกษุหนุ่มปรากฏอยู่กลางป่าแห่งนั้น เสร็จกิจธุระก็นั่งลงปฏิบัติเจริญสมาธิทันที จนช่วงเวลาโพล้เพล้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาใกล้เข้ามา ร่างที่เดินโผล่แมกไม้มาพร้อมกับย่ามและผ้าเก่าๆที่คลุมร่างอยู่ เป็นพระภิกษุชราที่ดูจะผอมเกร็ง จนแทบจะเดินไม่ไหว มาหยุดยืนอยู่ห่างจากพระหนุ่มเกือบสิบวา ไม่ยอมเข้ามาใกล้ และร้องถามพระหนุ่มว่า ท่านเข้าป่าแห่งนี้มารูปเดียวหรือ ไม่รู้หรือไงว่าป่าแห่งนี้เจ้าที่เขาดุร้าย พระหนุ่มก็ตอบไปว่า ที่ดุร้ายนั่นคือเสือใช่หรือไม่ พระชราผู้มาเยือนทำท่าสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนจะออกอาการกลัวที่พระหนุ่มรู้ทัน และถอยห่างออกไปโดยไม่พูดไม่จาอะไรอีกพระหนุ่มก็ไม่ได้สนใจอะไรหลับตาเจริญสมาธิต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนช่วงเวลาสามทุ่มกว่าคงจะเฝ้ามองอยู่อย่างลังเลอยู่นานจึงได้ตัดสินใจโผล่ออกมาอีกครั้งตรงจุดเดิมที่ออกมาครั้งแรกและร้องเรียกภิกษุหนุ่มให้ออกมาจากกลด เพื่อสนทนาธรรมร่วมกัน แต่ไม่เข้ามาในเขตที่พระภิกษุหนุ่มกำหนดจิตไว้เช่นเดิม หลวงพี่ก็รับรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระชรารูปนี้นั้นเป็นเสือสมิงที่แฝงเข้ามาดูเชิงก่อน แต่ครั้งนี้กะจะหลอกล่อให้ออกไปเป็นเหยื่อท่านก็พร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้าเช่นกัน ว่าเสือสมิงตนนี้นั้นมีฤทธิ์มากน้อยเพียงใด จึงลุกออกจากกลดเดินตรงเข้าไปหาพระชรารูปนั้นที่จ้องมองอยู่อย่างใจจดใจจ่อให้เหยื่อหลงกล และออกมาจนพ้นเขตอาคมฉับพลันร่างพระชรารูปนั้นก็กระโจนเข้าหาภิกษุหนุ่มทันทีแต่ร่างที่กระโจนเข้ามาตะครุบเหยื่อนั้นได้กลายเป็นเสือโคร่งลายพาดก่อนไปแล้วสภาพคงจะอดอยากมานานพอสมควร ผอมโซเหมือนกับหนังหุ้มกระดูกไม่ต่างจากพระชราที่เห็นตอนแรกแต่ร่างพระหนุ่มที่พุ่งเข้าขย่ำนั้นเป็นเพียงรูปกายโปร่งใสที่ไม่สามารถจับต้องได้ เพราะเป็นเพียงแค่กายทิพย์เท่านั้นขณะที่กายหยาบของท่านยังนั่งอยู่ในกลดเช่นเดิม สร้างความโกรธแค้นให้กับเสือสมิงตัวนี้เป็นอย่างมากที่ทุ่มแรงกายไปจนหมดกับร่างเหยื่อที่ถูกจับต้องไม่ได้ ยืนหอบแทบหมดแรงในฝุ่นคลุ้งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง มองพระหนุ่มที่เดินกลับเข้ากายเดิมด้วยความโกรธแค้นร้องคำรามเสียงลั่นป่าแต่ไร้ซึ่งพลังอำนาจใดๆที่หลงเหลืออยู่ เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่หวังจะได้เหยื่อกลับต้องมาเสียเปล่าเพราะภิกษุหนุ่ม ที่คิดว่าคงจะได้จับกินไม่ยากนัก แถมต้องมาตกเป็นเหยื่อของควายธนูตัวใหญ่บึก ที่พุ่งออกมาจากกลดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าขณะนี้ ที่ตะกุยขาหลังเตรียมพุ่งตักทีเดียวหวังเอาตายหันหลังได้ก็จะหนีแต่ก็ช้ากว่าเขาที่แหลมคมเข้าประทะเข้าเต็มฝีข้างกระเด็นออกไปไกล ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดลุกพรวดพลาดได้ก็กระโจนหนีสุดชีวิตด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต โดยมีควายธนูตัวดำมะเมื่อมยืนมองทำจมูกฟึดฟัดจนควันออก ยืนนิ่งๆไม่ตามไปแต่อย่างใดและสลายเป็นควันขาวๆลอยวูบกลับเข้าไปในกฎของพระหนุ่มอย่างรวดเร็ว เสียงร้องคำรามที่มีทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้นดังลั่นไปทั่วทั้งป่าอยู่ไม่นานนัก ทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความวิเวกตามปกติของป่าในยามค่ำคืน รุ่งเช้าภิกษุหนุ่มก็รีบเดินธุดงค์ออกจากป่าไปเบื้องหน้า ไม่ทราบว่าติดค้างอยู่ในป่ากี่คืนถึงจะทะลุไปได้ แต่ที่เบื้องหลังทิ้งร่างเสือที่ไร้ลมหายใจไว้กลางป่า เหี่ยวแห้งผุพังไปตามธรรมชาติ จนเหลือแต่โครงกระดูกที่ตรงซี่โครงนั้นแตกหัก ยุบเข้าไปทั้งแถบ เป็นที่แปลกใจของพระธุดงค์หลายรูปในครั้งต่อๆมา ผ่านไปสามพรรษา ชาวไร่ชาวนาที่เคยใส่บาตรกับพระหนุ่มลืมเลือนกันไปหมดแล้ว เพราะคิดว่าคงจะหายสาบสูญเหมือนกับพระหลายๆรูปที่ผ่านมา ต่างก็พากันแปลกใจที่เห็นพระภิกษุหนุ่มรูปเดิมสะพายอัฐบริขารออกมารับบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่ง ด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบผ่องใสกว่าคราวก่อน หลังให้ศีลให้พรเสร็จก็เดินธุดงค์ต่อไป โดยไม่มีชาวบ้านคนใดปริปากถามแม้แต่คนเดียว แค่เห็นก็รับรู้ได้ถึงบุญบารมีของท่านแล้ว